หมานหมานหมาน โอ้ยหมานคักค่ะพี่น้องไปตำหอมๆเลยโอ้สุดยอดสุดยอด
บ้านนาพาสุขสวัสดีครับ สวัสดีตอนกลางคืนครับ มื้อนี้เฮาสิออก สำรวจตอนกลางคืนเนาะครับ ช่วงหัวค่ำ ฝนตกแห้งครับน้ำในสาขึ้น ก็เลยว่าสิมาจอบปลาครับจอบปลาบืนออกจากสาครับแล้วก็สิว่าสิพา พี่น้องไปเบิ่ง น้ำคลองหาเก็บหอยน้ำคลองน้ำไหลครับไต่หอยเนาะครับเนาะ ครับฟ้าเหลี่ยมพับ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 มาอีกแล้วครับ ฝนกำลังตกเร่งครับช่วงนี้ครับ มากับกระปูคือเก่าครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไฟแห้งตายเนาะครับเนาะ
ออกสำรวจกลางคืนค่ะพี่น้องพ้อหยังก็เอาเบิดคุอย่างค่ะ ใส่ละเฒ่าบักหอย
เนี่ยเห็นบักหอยแล้ว
นี่ๆๆๆนั่นๆๆๆ ได้หอยเชอรี่เราก็เอาค่ะ บาดนี้ คนตาบ่ดีออกเลาะกลางคืนบาดนี้ ส่ำว่ามาเป็นหมู่ต่ำซื่อซื่อล่ะค่ะ กูบ่เห็นหุ่งเลย น้ำมันล้นไหลลงสาตั่วนี่
หางมบักหอยมักมาหม่องน้ำไหลนี่ครับ เฮ็ดแล้วบ่ ที่เห็นสองหน่วยอยู่บ่หั่น
มันเห็นเจ้ามันก็สิหมอบลงติ
โอ้นี่เด้
หน่วยใหญ่ๆงามๆเลย ถือผ้ามานำค่ะห่าเทื่อพ้อปลาบืน
นี่อีก
โอ้ เพิ่นนี่หมานบักหอยเว้ย มักกินหอยนำก็ปานนั้นค่ะ หอยเชอรี่นี่ใส่ส้มตำใส่หยังนี่ ใส่ตำป่านี่มัก
น้ำไหลจากคลองลงสาครับ
เอาพี่แยงกั้นไว้ค่ะ
โอ้โห
อีหยังเลย พ่อเจ้าถิ่นค่ะพี่น้อง งูอีหยังนั่นต่ำ
แดงเฮ
ฮะ
มาจอบกินปลากันนี่แหละ
มันแม่นบ่ล่ะเฒ่า
เงี้ย
โอ้หมานหมานหมานโอ้ยบ่แม่นเหยียบหัวมันล่ะบ่ ฮะขวมไปเบิ่งทางพู้นเนาะเฒ่าเนาะ
ไป
โอ้ๆๆ
เต็มที่เต็มที่
ฮ้วย รอเบิ่งปลาก็พ้อบักหอยตัวนี้พ้อแต่บักหอย อืม
มาเก็บหอยครับ บ่ได้ปลาเขาก็ได้บักหอย
อืม ดีเบิดว่าแต่ได้ เอาไปเฮ็ดแนวกิน สองหน่วยแม่นบ่นั่น
อืม
อืม ใส่ซาวมาเบิ่งล่ะเฒ่า เจ้าคือตาดีแท้โอ้หน่วยกำลังงามเลยค่ะพี่น้อง
อืม ไปไปต่อ เอาผ้ามานำเพื่อพ่อปลาครับ
แต่ว่าน้ำมันบ่นี่เนาะฝนมัน อั่นบ่อันนี้ปานใดอาจสิบ่ เป็นตาบ่พ้อดอก
โอ้พอแล้วบักหอย ส่วนมากสิได้แต่บักหอยนี่แหล้วเนาะ
อืม โอ้ดีเบิดเฒ่า มีหยังก็หากินไปหมู่ๆมิๆ บ่ได้ซื้อเป็นดีที่สุดค่ะ หญ้าเขียวดีแรงเป็นตาเอาควายมาเลี้ยงแท้เฒ่า โอ๊ยแมงไม้บินเข้ารูดัง หนังก็แม่ๆหนึ่งก็จะแม่นบินเข้า
ไปเฮาไป นั่งเนาะ
อู้พี่น้อง ขออนุญาตข้ามช็อตเด็ดเด้อค่ะ
โอ้
ผู้ลางคนหมานแรง
ได้กบครับผม
โอ้หมานหมานหมาน ได้ป่นแล้วมื้ออื่นเรา
โอ้เดี๋ยวมาพอกบตัวหนึ่งพอดีครับ
เออ
อ๋อมื้ออื่นพอดีละไปเอาผักกระแยงเฮา
เป็นเจ้าซื่อๆดอกจั่งเห็น หั้นแม่นข้อยนี่เตะจนหงายสามตลบก็บ่เห็นดอกกบนี่ โอ้หมานหมานหมาน ไปเราไป ได้แล้วแนวกินเช้าเรา
ทั้งหอยทั้งกบ
เออ
มันเนาะ
<laughs> ไป ย่างต่อค่ะ น่ะ
หอย
อ๋อ หาไต่เอากลางคืนจั่งซี้ก็ดีเดะเนาะบักหอยเนาะ มันบ่ร้อนแหม
ปลาขี้เดือดหลายหลายน้ำตา
<laughs> ที่แรกเจ้าอุ้ยอุ้ยนั่นข้อยนึกว่ามันเจ้าเห็นปลาค่อใหญ่เดะเฒ่า <laughs>
โอ้เขามาถ่ายปลาลูกคอก
ใช่ เจ้าคิดว่าข้อยสิเห็นซั้นบ่เฒ่า
เบิ่งเอากล้องมาหั่น
<laughs> เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> สิมาให้ผู้เฒ่าถ่ายปลาลูกคอกว่านี่แหม เพิ่นมาสิเห็น เจ้าต้องเอาไฟออกทางข้างเฒ่า
นี่นะครับ
พี่น้องจั่งสิเห็นนำ
คุณพี่น้อง ปลาลูกคอกเป็นหมู่นะครับ
ป๊า ด หมู่บักใหญ่เลย โอ้ เป็นตารักเนาะ
เอาไว้เลยนะครับให้มันใหญ่ในสาเฮาครับ ปีหน้าบ่อึดปาน
อืม พอได้ป่นยามนั้นเนาะ
ออกสำรวจต่อเฮา
ไปลุย
โอ้บ่แม่น เป็นพันพุ่นมัน
แสดงว่าแม่เขาตัวใหญ่แรงเดะนี่เฒ่า อืม หนานผักบัวค่ะ ผักบัวปลูกไว้เองเนาะ ไปถ้ากินยามนั้น
นะครับพ่อบอกหอยอีกแล้ว
ภาพกลางคืนเป็นจั่งใดแหน่น้อพี่น้องเอ๋ย ถ่ายเอาโทรศัพท์ถ่ายเดะนี่ค่ะ สิเห็นหุ่งนำบ่ดอก เฒ่าพู้นแม่นบักหอยบ่นั่น
แม่น
ไปเอาไป โอ้ เห็นบักหอยค่ะพี่น้อง แหน่ ไสเฒ่าไสไส
โอ้พี่น้อง
โอ
โอ้ป้ลาบืนครับปลาบืน
ใส่หันทางท้องขาวๆมาเบิ่งจั่งสิเห็น เออโอ้
นี่ครับ
ปลาบืนค่ะพี่น้อง
โอ้ยไทยสดบืนบ่ทันเนาะ
<laughs> มันต้องใช้ความเร็วเนาะ แนวมาแนวนี้
ถึกมีดอิโต้ครับนี่
<laughs> มันเป็นภาพที่ บ่อันนี้บ่ต้องเห็นนั่นล่ะเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ หมานหมาน ไสล่ะเฒ่ามีดเรา
นี่
ไป
มัน
หาไปเรื่อยๆเรา
ขึ้น แมงดาแมงดา
เอ้า อิหยังล่ะเฒ่า
แมงดา
อิหยัง
เดี๋ยว
โอ้ เทิงแมงดาเทิงกะปูบ่
แมงดา พร้อมกันเลย
มึงน่ะเฒ่าหันมันมาทางพี้เบิ่งติล่ะ โอ้ โอ้ยหมานคักค่ะพี่น้อง ไปตำหอมๆเลย โอ้ สุดยอดสุดยอด
เด็ดกับหอย
อ๋อ นั่นบ่ เห็นอยู่บ่นั่นค่ะพี่น้อง
ไปเลยครับ
ปลากระเดิดค่ะ แล้วก็บักหอยเนาะ นำทางน้ำไหลค่ะ
บรรยากาศเก่าๆนะครับคิดฮอดสมัยตะกี้เนาะครับเนาะ เอาละ
เก็บเอาเฒ่าเก็บเอา
เมียน
เอาละเนาะเฒ่า
เอาละครับ
เดึกแล้วเรา
นะครับ
เดี๋ยวเราโง่เมือบ้านเราก่อน
กลับบ้านนะครับบ้านนี้
เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งปลารวมนำกันอยู่บ้านเนาะค่ะ
ครับเบิ่งชัดๆ
เทิงปลาเทิงหอยจั่งไปเบิ่ง เดี๋ยวสิเทใส่กะละมังให้เบิ่งค่ะพี่น้อง
ครับ
ไปกลับบ้านเรา
ไปพ้อกันที่บ้านครับ
ฮอดบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้องปลารวมของเราเนาะ ได้ปลาข่อตัวหนึ่งค่ะ ไสจับขึ้นมาเบิ่งเฒ่ามันตัวใหญ่ปานใด
บ่พอ ใส่สวยๆครับ
ปลาข่อป๊อกบ่เขาเอิ้นจั่งซี้
อ๋อปลาคอกำลังไง
<laughs> ส่ำสาก
ใส่ปก
เนาะค่ะก็ได้บักหอยพอดีล่ะ อาจจะเอาไปเฮ็ดเหยื่อ
นี่ครับแมงดาตัวนึง
แล้วก็ได้แมงดาค่ะ โอ้ ตำแจ่วหอมๆเลยเดะนี่แมงดานี่ เออ ถือว่าหมานอยู่ดอกส่ำนี้ ไสล่ะกบเราเฒ่า
ผมจับไปอยู่ครับปล่อยบ่ได้
โอ้ <laughs> ตัวบักใหญ่เดะนี่ค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเรามาลุ้นกันเนาะค่ะว่าปูสิเฮ็ดเมนูใดค่ะ เป็นกบตัวบักใหญ่เหลืองอุ่ยหุ่ยเลยค่ะ อาจสิเป็นปิ้งตำแจ่วเด้อค่ะ
ครับ
ใส่หัวข่าหอมๆเนาะ โอ้ ส่ำนี้ก็ถือว่าหมาน เดี๋ยวพ้อกันมื้ออื่นเช้าเด้อค่ะ กับเมนูของเราเนาะ
ครับพ้อกันมื้อเช้าครับผม
จ้า คืนนี้หลับฝันดีค่ะ โอ้เหี่ย บ่ต้องเอาแบบหลายนะคะ เลย
มาครับมากินข้าวเช้านำกันครับผม ก่อนออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับ
ลวกบักแข้งกับอั่นตำแจ่วกบนี่เข้ากันแรงเดะ
แจ่วกบแซ่บ
กินไปเลยพ่อตา นี่ค่ะ มีทอดซี่โครงหมูเนาะ แล้วก็ ตำแจ่วกบใส่ข่าค่ะ ใส่ข่าเหลืองหอมๆเลย แล้วก็มีส้มตำเนาะค่ะ แล้วก็
ลงมือเด้อครับทาง
ลงมือแล้วกินเลยเฒ่า ข้อยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอก แล้วก็จะเป็นต้มหอยเนาะค่ะ ที่เราได้มาเมื่อคืนนี่ล่ะค่ะ ผักเราก็สิมีบักแตง ต้มบักแข้งเนาะ ผักกาด บักถั่ว แล้วก็หน่อไม้ต้มค่ะ ต้มใส่ถุงไว้ เป็นหมกมันแก้ว โอ้ย เมนูสุขภาพ กินเลยพ่อตากินเลย ค่ะ เดี๋ยวปู่ก็สิขอตัวไปกินข้าวเช้าก่อนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ้านนาพาสุข สวัสดีค่ะ แซ่บเนาะพ่อเนาะ ใส่ข่าเหลืองแฮ่งหอมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ดีใจว่าซั่นพ่อ คันบ่แม่นปั๊มบ่ได้กินเนาะ ลงไปบ่เห็นหุ่งเลย
ได้จับบ่มาได้อยู่ข้างตานี่